ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ The Boys Season สอง นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับความรู้สึกหลังจากได้ดูซีซั่นนี้แบบเต็มๆภาพรวมคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับส่วนตัวนะครับก่อนหน้านี้ก็รีวิวไปสองคลิปต่อเหนาะแล้วนะฮะตอน หนึ่งถึงสาม ตอน สี่ถึงหก แล้วก็คลิปนี้จะมาพูดถึงบทสรุปโดยรวมนะครับผมว่าซีซั่นนี้โดยรวมเนี่ยดูได้เรื่อยๆนะครับเพลินๆน่าติดตามเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ถ้าให้เทียบกับซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมว่าผมชอบซีซั่นหนึ่งมากกว่านะเรื่องราวมันเข้มข้นแล้วก็น่าติดตามกว่านี้นะครับซีซั่นนี้ดูจะมีเรื่องราวบทที่แบบดูเรื่อยๆเกินไปนิดนึงแอบอืดแอบเหนื่อยเยอะเหมือนกันนะครับจะมีพีคจริงๆเนี่ยก็มีแค่สองตอนตอนที่สามกับตอนที่แปดนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังพอดูแบบสนุกขึ้นมาแล้วก็เป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ได้นะครับแต่ตอนอื่นเนี่ยเฉยๆนะรวมๆแล้วซีซั่นนี้ถ้าให้คะแนนนะผมให้แปดเต็มสิบแล้วกันครับลดลงมาหนึ่งคะแนนจากซีซั่นแรกซีซั่นแรกผมให้เก้านะฮะใครให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับแล้วตอนที่เจ็ดแปดมีประเด็นอะไรน่าสนใจน่าคุยเมาส์มอยบทสรุปเป็นยังไงมาคุยกันนะครับผมค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นนะครับผมอาจจะยกมาทื่อๆไม่ได้เรียบเรียงนะมั่วซั่วก็ต้องขออภัยด้วยครับคนที่ดูแล้วเท่านั้นถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะหนึ่ง แลมไลเตอร์ครับอดีต The Seven หนึ่งในพยานสำคัญที่จะร่วมแฉวอตนะฮะก็เป็นเรื่องราวของโรงพยาบาลเซตโกลบที่วอตซ่อนไว้นั่นแหละเป็นอะไรที่ผมช็อกนะกับจุดจบของเขานะฮะตอนเจ็ดหลังจากพาฮิวอี้บุกตึกวอตเพื่อไปช่วยสตาร์ไลท์ออกมาไอ้เชี่ยโคตรช็อก จู่ๆพี่แกนนอยเห็นรูปปั้นของตัวเองเนี่ยถูกถอดออกหายไปเอาสตาร์ไลท์เข้ามาแทนแม่งงอนเผาตัวเองตายซะอย่างนั้นนะครับ <laughs> จะเรียกได้ว่าสงสารอนาถหรือขำดีนะเนี่ยไอเราก็คิดว่าแลมไลเตอร์เนี่ยจะมีบทอะไรที่มากกว่านี้สักหน่อยนะครับปะโถไปซะแล้วขำตรงพี่แกชอบดูหนังโป๊ฮีโร่นี่แหละสองเรื่องของแบ็กนัวนะครับในขณะที่ฮิวอี้ไปช่วยสตาร์ไลท์แล้วก็จะพาหนีเนี่ยในตึกของวอตเนี่ยแบ็กนัวครับออกมาขัดขวางแล้วก็ได้สู้กับสตาร์ไลท์แต่เมฟเนี่ยก็มาช่วยสตาร์ไลท์เอาไว้ได้นะครับโดยการยัดแอลมอนเข้าไปในปากแบ็กนัวแบ็กนัวเนี่ยถึงกับลงไปนอนดีดดิ้นทุรนทุรายเลยนะครับเราเลยได้รู้จากปากของเมฟนะครับว่าแบ็กนัวแพ้ถั่วครับ <laughs> แม่งเอ้ยหมดฟอร์มเลยพี่นัวกูพี่แกกำลังจะกินยาแก้แพ้นะแต่โดนเมฟเตะออกไปก่อนนะครับดูท่าแม่งโคตรเท่ไร้พ่ายแต่มาแพ้ถั่วแล้วแบบหลังจากนั้นเนี่ยบทพี่แกก็หายไปเลยเพราะว่านอนซมเพราะว่าแพ้ถั่วเออตรงนี้ต้องบอกว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับในขณะที่เมฟเนี่ยจับหน้ากากถลกขึ้นเพื่อยัดแอลมอน เราได้เห็นครึ่งหน้าของแบ็กนัวแล้วนะฮะซึ่งลักษณะมันมีความน่าสนใจตรงนี้เว้ยผิวหนังของแบ็กนัวที่หน้าเนี่ยออกจะแนวเละๆหน่อยป่ะแล้วก็เหมือนลักษณะจะเป็นเหมือนคนผิวดำครับเป็นไปได้นะครับว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของแบ็กนัวเนี่ยก็คือนักแสดงที่มารับบทนำอย่างนาธานมิเชลนั่นเองครับคนที่รับบทใส่ชุดแบ็กนัวเนี่ยมีชื่อว่านาธานมิเชลนะแต่เรายังไม่เคยเห็นหน้าตาไงมีแฟนๆ comic เนี่ยเดากันไปต่างๆนานาครับว่าแบ็กนัวเนี่ยอาจจะเป็นร่างโคลนโฮมแลนเดอร์เหมือนอย่างใน comic อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมว่าตรงนี้มีแนวโน้มว่าจะไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าอย่างที่ผมเคยบอกคลิปก่อนเนี่ย The Boys เนี่ยมีบทที่แตกต่างจาก comic ค่อนข้างเยอะหลายจุดนะผมว่าตรงนี้น่าจะต้องเปลี่ยนแน่เลยครับ อีกนิดเดียวนะครับเราจะได้เห็นหน้าของแบ็กนัวอยู่แล้วเมฟเกือบดึงออกแล้วแม่ เมฟนะเมฟก็ยังเป็นความลับต่อไปรอรุ้นซีซั่นต่อไป สาม ตอนจบของตอนเจ็ดครับต้องบอกว่าทำเอาอะดรีนาลีนขึ้นพอสมควรนะครับตอนเจ็ดเนี้ยบทเนี่ยดูมาทั้งซีซั่นเนี่ยเพิ่งจะมาชัดนะว่าพวก The Boys เนี่ยมีแนวทางในการทำภารกิจอะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมว่าบทซีซั่นนี้ค่อนข้างติดตามยากกว่าซีซั่นหนึ่งนะกว่าจะรู้จริงๆเนี่ยโอ้โหกว่าจะจบแล้วสรุปแล้วซีซั่นนี้ The Boys นะต้องการแฉวอต เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลเซตโกลบครับที่พวกเขาเนี่ยเข้าไปสืบโรงพยาบาลนี้ว่าวอตเนี่ยซ่อนอะไรอยู่พอไปดูเนี่ยพบว่าไอ้โรงพยาบาลเนี่ยมันทดลองวีกับคนครับแล้วก็เอาคนเนี่ยขังไว้ในห้องขังก็เลยจะเอาหลักฐานเนี่ยมาแฉ ติดต่อให้แลมไลเตอร์คนที่เป็นผู้ดูแลโรงพยาบาลแล้วก็โดนวอตหักหลังเนี่ยมาช่วยเป็นพยานปากสำคัญรวมไปถึงด็อกเตอร์โจนาคนที่ทดลองโฮมแลนเดอร์นะครับในวัยเด็กแล้วก็เป็นหัวหน้าแผนกวิทย์ ในอดีตของวอตเนี่ยที่รู้เรื่องโรงพยาบาลเนี่ยมาช่วยยืนยันเป็นพยานเอกอีกคนนึงนะครับสำหรับคดีของวอตนะครับที่โดนแฉว่าเป็นคนผลิตคอมพาววี
แล้วก็เรื่องราวของบริษัทที่ใช้คอมพาวีในการทำชั่วนะฮะ
แต่ครับแต่พอถึงวันที่ศาลจะพิจารณาคดีเนี่ยผู้ที่จะมาให้การแล้วก็หลักฐานเอาผิดกับวอตเนี่ยก็คือดรโจนาเนี่ยรวมถึงคนอื่นๆที่อยู่ในห้องกับหัวระเบิดครับตุ้ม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 เป็นดอกเห็ดตายกันหมดเลยครับรวมไปถึงประธานศาลในสภาด้วยนะครับโอ้โหโดยที่สตอมฟอนต์กับโฮมแลนเดอร์เนี่ยก็ยังงงนะครับว่าเป็นฝีมือของใครนะครับตรงนี้เราก็สงสัยมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับในซีซั่นว่าหัวระเบิดเนี่ยใครเป็นคนทำเนี่ยพีคเลยครับทำให้ The Boys เนี่ยกลับมาสิ้นหวังอีกครั้งนะครับกะจะแฉวอตแบบถูกวิธีทีเนี้ย ก็ไปปลุกระดมว่าเฮ้ยจะต้องไปฆ่าพวกมันแม่งเลยอะไรอย่างนี้นะก็ขอพูดไปเลยแล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคนที่ระเบิดหัวเนี่ยก็คือวิกตอเรียนอร์แมนครับผู้ที่ทำเนียนเหมือนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวอตมาโดยตลอดนะครับที่เราเห็นบ่อยๆว่าเวลามีประชาชนมาก่อม็อบประท้วงเนี่ยนางมักจะเป็นคนนำประท้วงเป็นคนที่อยากจะ แฉวอตแล้วก็ทำลายวอตคนนึงนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะฮะกะจะล้มวอตมันกันเถอะซึ่งมันมาเฉลยตอนจบนะครับหัวหน้าคนที่ดูแลโบสถ์เนี่ยที่ทำคลอสเพิ่มประสิทธิภาพให้เดอะดีฟ กับเอเทรนเนี่ยโทรไปยินดีกับนางครับที่นางเนี่ยได้ก่อตั้งสำนักงานสื่อสารกับซูปสักทีแล้วนางเนี่ยได้เป็นหัวหน้าด้วยนะครับแล้วก็ได้วางแผนกับนางนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะแฉวอตได้แบบสบายมากขึ้นแน่ไอ้สแตนเอ็ดการ์เนี่ยเสร็จเราแน่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เขานี่แหละครับเป็นคนส่งเสริมหลักฐานที่เอาผิดสตอมฟอนต์น่ะในอดีตอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยที่เป็นนาซีนะครับเหมือนแบบนกสองหัวนะฮะแฉเล่นงานสตอมฟอนต์ซะงั้นวิกตอเรียนอร์แมนพอคุยเสร็จเนี่ยแกระเบิดหัวไอหัวหน้าดูแลโบสถ์เละเลยครับถ้าเกิดว่าวิกตอเรียนอร์แมนเนี่ยเป็นคนของวอตอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนของเอ็ดการ์ที่ส่งมาเป็น spy สอดแนมฝั่งตรงข้ามกับวอตอะไรเทือกนั้นแน่ๆครับใครจะแฉวอตหรือใครที่อยู่กับวอตแล้วจะหักหลังอย่างไอหัวหน้าโบสถ์คนนี้นางจับได้เนี่ยนางระเบิดหัวทิ้งเลยนะครับโคตรโหดที่สำคัญนะพลังของนางแม่งโหดเกินคิดจะระเบิดหัวใครก็ได้อย่างนี้เหรอหรือจะต้องมีปัจจัยอะไรครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพราะว่าอย่างที่นางไประเบิดไอหัวหน้าคริสตจักรโบสถ์อะนางก็อยู่ด้านนอกแค่นั้นเองนะแล้วนางคุยโทรศัพท์เสร็จนางเหมือนแบบไม่ได้เห็นตัวของไอ้ หมอนี่ด้วยอ่ะนางมองทะลุกระจกแล้วหัวระเบิดเลยอ่ะเออหรือไม่รู้นะครับว่าเกี่ยวอะไรกับเครื่องดื่มกระป๋องไหมที่หัวหน้าโบสถ์เนี่ยเปิดแล้วระเบิดทันทีอ่ะเกี่ยวเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เพราะว่ามันมีฉากที่ไอหัวหน้าโบสถ์เนี่ยมันเข้าไปคุยกับสแตนเอ็ดการ์ด้วยนะแล้วมีคนมาเสิร์ฟกระป๋องมีแบบเทชชู่เปิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาตั้งใจให้เราสังเกตหรืออะไรหรือเปล่านะครับใครสังเกตดีๆนะฉากแรกๆของตอนแปดเรื่องราวในซีซั่นสามแม่งน่าสนใจมากๆนะครับวอตเนี่ยมีสำนักงานศัตรูโผล่ขึ้นมาคอยสืบสวนเอาผิดวอตแต่คนที่เป็นหัวหน้าของสำนักงานนี้แม่งกลับเป็นคนของวอตนะฮะเออแล้วฮิวอี้เนี่ยเข้าไปทำงานด้วยดิไปทำงานกับศัตรูดิแบบนี้เอาแล้วครับฮิวอี้ก็น่าจะเป็นฮิวอี้นี่แหละนะน่าจะรู้ตัวนางตัวตนนางนะครับก็ต้องรอดูต่อไปสี่จุดที่มันที่สุดในตอนแปดแล้วก็น่าจะมันที่สุดในซีซั่นนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยในใจอุทานเหมือนกันนะครับว่าแค่นี้เหรอฉากแอคชั่นอะไรน้อยมากเลยนะคล้ายๆกับซีซั่นหนึ่งเลยที่แบบว่าโหหวังว่าจะได้เห็นฉากแอคชั่นมันๆนะแต่พอดูถึงๆไปเนี่ยก็มีแค่นี้เองนะครับมันก็ยังรู้สึกผิดหวังนิดๆนะในเรื่องของฉากแอคชั่นดราม่าหรือว่าบทสนทนาอะไรมันมาดีหมดแล้วไงแต่ด้วยความว่ามันเป็นซีรีส์ฮีโร่เนี่ยจะต้องมีฉากแอคชั่นบ้างนี่แล้วก็พวกเขามีพลังกันเยอะแต่มีไม่ค่อยเยอะนะครับฉากที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นฉากที่พวก The Boys เนี่ยบุกไปช่วยลูกของเมียบุชเชอร์ที่อยู่กับโฮมแลนเดอร์นี่แหละครับบุชเชอร์เนี่ยแกตกลงว่าจะไปช่วยลูกของเมียออกมาแล้วก็จะส่งตัวให้วอตให้สแตนเอ็ดการ์ไปนะครับเพราะว่าตกลงกันแล้วแล้วก็ขอเอ็ดการ์ไว้ว่าจะขอเมียเก็บไว้แต่สุดท้ายเนี่ยพอช่วยออกมาได้เนี่ยแกกลับไม่ส่งลูกให้วอตนะเพราะแกทำไม่ลงนะครับและแกจะให้เมียกับลูกเนี่ยหนีไปแต่แม่งสตอมฟอนต์แม่งบินมาเฉยเลยนะเออหลังจากโดนแฉแม่งยิงสายฟ้าใส่รถคว่ำเลยนะฮะเนี่ยแหละฉากนี้น่าจะมันที่สุดละสตาร์ไลท์กับคิมิโกะเนี่ยรุมสตอมฟอนต์เลยนะฮะโอ้โหสองรุมหนึ่งแต่แม่งเอาสตอมฟอนต์ไม่อยู่เหมือนจะแย่เนาะจู่ๆแม่งเมฟมาเว้ยเป็นสามรุมหนึ่งโคตร peak นะรุมกระตืบสตอมฟอนต์แบบโอ้โหสตอมฟอนต์ก็สตอมฟอนต์เถอะเอาไม่อยู่เหมือนกันต้องบินหนีไปนะฮะกลายเลยเป็นแบบว่ามันที่สุดในซีซั่นนี้กลายเป็นศึกสี่สาวซะอย่างนั้นนะฮะนี่คือมันที่สุดแล้วนะแอคชั่นประมาณนี้โอ้โหถ้ามีกว่านี้ก็คงดีแล้วก็แอคชั่นที่หนีวานของ The Deep ตอนสามเนี่ยดีที่สุดนะแค่สองฉากนะครับเฉียวเลยเว้ยตอนแรกเนี่ยคิมิโกะโดนสตอมฟอนต์จับหักคอแม่งผมคิดว่าคิมิโกะตายอ๋อลืมไปนางมี healing factor นะตอนที่แปดเนี่ยเราจะได้เห็นความรักของโฮมแลนเดอร์ที่มีต่อลูกของเขาเยอะดีนะแม้แม่งตัวเขาจะโกงนะแต่ในเรื่องความรักเนี่ยเขารักลูกไม่แพ้ใครไม่ fake แน่นอนเนาะ moment น่าสงสารเหมือนกันนะครับว่าเขาพาลูกไปเที่ยวพาลูกสอนลูกยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยตอนหลังลูกหายนี่โมโหชิบหายนะไอ้พวกทหารวอตเข้ามาบุกเข้าไปในกระท่อมนะจะไปเอาตัวลูกตามแผนที่บุชเชอร์นัดกับสแตนเอ็ดการ์แต่แม่งเจอบุชเชอร์หักหลังไงโฮมแลนเดอร์กลับมาเจอโอ้โหยิงเลเซอร์ใส่ตัวขาดเลยนะฮะแล้วงงเหมือนกันนะจริงๆโฮมแลนเดอร์แกหูดีใช่ไหมเขาสู้กันลืมๆๆๆอยู่ข้างๆไม่ไม่ไกลมากไม่เหรอพอสตอมฟอนต์มาอะไรอ่ะแกกลับ มัวแต่เสียเวลากับทหารไม่ยอมบินมาเนาะกลับไม่รู้เรื่องซะงั้นที่เขาสู้กันนะฮะแล้วแบบตอนแบบเมียตายอ่ะเมียของบุชเชอร์ตายเนี่ยโหแล้วก็เจอสตอมฟอนต์แบบตัวเละนี่เขาร้องไห้เลยนะ ห้าเรื่องเมียของบุชเชอร์นะครับสุดท้ายแม่งตายเนาะโคตรเศร้าเหมือนกันนะครับในขณะที่นางกำลังจะโดนสตอมฟอนต์บีบคอลูกของนางเนี่ยอยากจะช่วยนะโมโหไงเลยเค้นพลังเป็นเลเซอร์ออกมายิงใส่สตอมฟอนต์ครับ แต่พลาดไปโดนแม่ตัวเองด้วย เศร้าแทนบุชเชอร์เลยนะอุตส่าห์ตามหาเมียตั้งนานแต่ลงเอยแบบนี้ที่จริงเนี่ยดูเหมือนบุชเชอร์เนี่ยเขาจะแค้นลูกตัวเองเหมือนกันนะเห็นเหมือนจับ ท่อนเหล็กอะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปตีลูกหรือเปล่านะครับแต่โฮมแลนเดอร์โผล่มาก่อนนะครับตรงนี้ก็เข้าใจเนี่ยเพราะว่าทำให้เมียเขาตายนะก็พูดถึงลูกของโฮมแลนเดอร์นิดนึงนะครับ
มีแววว่าพลังจะเยอะกว่าโฮมแลนเดอร์ปะเพราะว่าเลเซอร์ของหมอเนี่ยตอนยิงใส่ตอมฟอนต์เนี่ยเราได้ยินแต่เสียงบึ้มไงแล้วซีนมันก็ตัดไปนะครับเราไม่ได้เห็นว่าแสงของเขาเนี่ยเหมือนกับโฮมแลนเดอร์เป็นเส้นตรงสีแดงไหมนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยพลังทำลายล้างเนี่ยเหมือนจะแรงกว่าโฮมเว้ยทำเอาแม่สตอมฟอนต์เนี่ยเละเลยนะครับขาแขนขาดเลยนะหัวนี่ไหม้หายเลยในขณะที่ลำแสงของโฮมแลนเดอร์ตอนยิงสตอมฟอนต์เนี่ยแทบไม่เข้าเลยนะฮะตอนยิงใส่อกจำไม่ได้ปะล่ะทำให้สตอมฟอนต์แค่คันๆหรือว่าโฮมแลนเดอร์กะเอาแค่คันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่แม่งเหมือนเขาจะเปรียบเทียบให้เราดูเหมือนกันว่าโอ้โหพลังของลูกเนี่ยอาจจะแรงกว่าพ่อก็เป็นได้นะครับลูกของเมียบุชเชอร์เนี่ยก็บุชเชอร์เอาไปมอบให้กับมาโลรี่เอาไปซ่อนบอสแล้วนะครับไม่รู้ว่าเอาไปดูแลที่ไหนนะครับก็ฉากนี้เนี่ยก็วุ่นวายดีนะโฮมแลนเดอร์จะมาเอาลูกคืนนะครับแต่ลูกไม่ยอมไปกับโฮมแลนเดอร์แล้วไปอยู่หลังบุชเชอร์แล้วเมฟเนี่ยก็โผล่มาช่วยอีกซีนนะครับทำให้บุชเชอร์เนี่ยไม่โดนฆ่านะครับไม่รู้ว่าแกห้อยพระอะไรนะครับโดยใช้หลักฐานคลิปที่ถ่ายเหตุการณ์เครื่องบินตกนั่นแหละมาขู่โฮมแลนเดอร์ให้ปล่อยตัวบุชเชอร์กับลูกไปแล้วก็อย่าไปตามล่าสตาร์ไลท์อย่ามายุ่งกับฉันกับแฟนอีกไม่งั้นเนี่ย จะโดนเอาไปให้ทีวีแฉนะครับเหมือนอย่างสตอมฟอนโดนแฉโฮมแลนเดอร์เนี่ยเลยไม่ได้ฆ่า บุชเชอร์แล้วก็ปล่อยลูกไปนะครับจุดนี้ก็น่าสนใจอีกนะซีซั่นสามเนี่ยโอ้โหการทำงานใน The Seven ของในวอตเนี่ยแตกหักกันแล้วนะครับโอ้โหจะมีความสามัคคีได้ยังไงนะอย่างสตาร์ไลท์อย่างเงี้ยก็ยังคงอยู่ The Seven อยู่เหมือนเดิมนะครับโฮมแลนเดอร์เนี่ยน่าจะหมั่นไส้แน่นอนนะอย่างเมฟก็ยังอยู่นะแล้วโฮมเนี่ยโอ้โหแค้นจัดอะอัดอั้นนะฮะไปยืนขัดจรวดบนตึกตอนกลางคืน <laughs> ปลดปล่อยอารมณ์กูจะทำอะไรก็ได้โว้ยอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแกแค้นแน่แกเอาคืนแน่นะดูทรงแล้วนะในซีซั่นหน้านะครับ หกครับซีซั่นเนี้ยบทสรุปจุดเปลี่ยนที่ทำให้สามารถกระตุกหนวดเสือวอตได้แล้วก็ทำให้สตอมฟอนต์แพ้เนี่ยก็คือเอเทรนเนาะไปหาหลักฐานเกี่ยวกับสตอมฟอนต์มาเป็นแฟ้มเลยนะครับเอาไปให้สตาร์ไลท์กับฮิวอี้เฉยเลยฮิวอี้กับสตาร์ไลท์ก็เลยเอาไปแฉนะครับส่งข่าว ทุกคนเลยรู้ว่าสตอมฟอนต์เป็นนาซีนะฮะวอตก็เลยแบบลงโทษเอาสตอมฟอนต์จับไปขังในที่ลับนะครับโอ้โห
สตอมฟอนยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย ถึกจิเป๋งก็นางมีพลัง healing factor เนาะคงไม่ตายคล้ายๆคิมิโกะแม้ว่าจะเห็นร่างของนางเละขนาดนั้นนะก็คงจะฟื้นนะครับไม่รู้ว่าจะมีบทอีกหรือไม่นะครับแต่โดยรวมซีซั่นเนี้ยผมถือว่าชอบนางนะสตอมฟอนเนี่ยหน้าตานี่น่ารักดีแล้วก็แบบมีส่วนจิ้นกับโฮมแลนเดอร์แล้วแบบมันดูแบบสนุกดีว่ะถ้าซีซั่นหน้าไม่มีนางแล้วก็ใจหายเหมือนกัน
ตรงนี้จริงๆแล้ว เอเทรนเนี่ยจะต้องโดนลงโทษนะเพราะว่าเป็นเหมือนตัวการไปแฉสตอมฟอนต์แต่วอตเนี่ยดันไหลตามน้ำนะครับเพราะว่ากระแสมันมาทางนี้ไงคนเกลียดนาซีนะก็เลยแบบยกให้ เอเทรนเนี่ยเป็นฮีโร่ไปเลยนะครับที่จับสตอมฟอนต์ไปลงโทษได้เรื่องเป็นนาซีเนี่ยกลายเป็นว่าลบล้างความผิดเอเทรนเฉยแล้วเอเทรนได้กลับเดอะเซเว่นนะครับ ไอหัวหน้าคริสตจักรโบสถ์เนี่ยมารายงานนะครับเรียกเอเทรนกับเดอะดีฟมาทั้งคู่นะบอกข่าวดี
แทนที่จะด่าเอเทนว่าทำอะไรแบบนั้นนะกลับชมว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่บุกเข้าไปเอาความลับส่วนตัวของสตอมฟอนต์ออกมา <laughs> เลยไปคุยกับสแตนเอ็ดการ์ให้ซะงั้น
แต่ที่น่าสงสารเนี่ยคือเดอะดีฟครับคิดว่าจะได้กลับเข้าไปเดอะเซเว่นด้วยแต่เขาเนี่ยกลับไม่ได้เข้าไปเดอะเซเว่นนะครับวอตก็ยังคงไม่เอาเดอะดีฟเหมือนเดิม <laughs> ขนาดตำแหน่งว่างหนึ่งที่นะเพราะว่าสตอมฟอนต์เนี่ยออกจากเดอะเซเว่นไปเนี่ยก็ยังไม่เอาเดอะดีฟอยู่ดีนะฮะ เออจุดๆนี้ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับว่าช็อคเวฟเนี่ยที่มาแทนเอเทรนเนี่ยระเบิดตั้งแต่ตอนเจ็ดแล้วนะในสภาตอนจบอะเอเทรนก็เลยได้กลับไปเดอะเซเว่นนะตำแหน่งของเขายังว่างพวกวิ่งเร็วนะฮะไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ยมีคนพูดขึ้นมาเลยไปดูย้อนดูเนี่ยเออระเบิดจริงๆเจ็ดเรื่องราวหลังจากนี้นะครับก็จบลงด้วยดีนะครับบูชเชอร์และก็เหล่าเดอะแก๊งเนี่ยก็ ซี ไอ เอ เนี่ยก็ล้างคดีที่พวกเขาเนี่ยก่อมาทั้งหมดนะครับเรื่องราวผิดกฎหมายนะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์นะมิวเนี่ยได้กลับไปหาเมียหาลูกดังหวังฮิวอี้นี่ก็ได้กลายเป็นคนปกตินะครับแล้วก็ได้คบกับสตาร์ไลท์นะสมหวังนะคู่นี้แบบคบแบบลับๆไปแหละก็สมหวังกันไปนะครับไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วนะครับแถมยังเข้าไปทำงานสำนักงานสื่อสารซูปกิมิโกะกับเฟนชี่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแม้ว่าจะยังไม่ได้รักกันนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยถ้าจะลงเอยด้วยกันแน่ๆในซีซั่นต่อไปนะยกเว้นบูชเชอร์ที่ยังเสียใจนะครับไม่รู้เลยว่าซีซั่นสามเนี่ยจะเปิดเรื่องยังไงต่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมาโลรี่เนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้กับคนใน The Boys ทุกคนได้ไปเป็นทีมงานในสำนักงานสื่อสารซุปนะแต่เหมือนจะมีฮิวอี้ที่เอางานแค่คนเดียวนะคนอื่นไม่เอานะครับกลับไปใช้ชีวิตปกติทุกคนจะกลับมารวมตัวกันได้หรือไม่จะมีเรื่องราวอะไรครับน่าสนใจนะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยภารกิจของพวกเขาเนี่ยคือการล้มวอตนะแต่ยังทำไม่สำเร็จนะแค่แบบ หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาเฉยๆนะเนี่ยก็ต่อไปอ่ะไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอีกแล้วอะไรอย่างงี้ไง
แปดอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเอามาพูดเฉยๆมันมีซีนนึงนะครับที่ตัวละครอย่างแอชลีย์บาร์เรตนะฮะหรือว่า เลขาวอตนะครับแม่งคันหัวแล้วก็มีจุดผมร่วงบนหัวหายไปจุดหนึ่ง จะสื่ออะไรกับเรานะครับตรงนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เขาอาจจะเครียดแล้วผมร่วงเองนะฮะแต่มันน่าสังเกตนะครับหรือจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าใครรู้ก็บอกกันทีเก้าสรุปแม่โล้นที่หนีออกมาจากเซตโกลบเนี่ยก็หายไปเลยนะไม่มีบทอีกเลยนะครับที่พลังเทพๆคล้ายๆกับวิกตอเรียนอร์แมนเหมือนกันนะฮะที่ทำหัวระเบิดไอ้นี่แม่งบีบมือแล้วตัวเละนะ เออไม่ได้หัวระเบิดตัวเละเลยนะวิกตอเรียโนแมนทำได้แค่หัวระเบิดแต่อันนี้ทำได้ตัวเละเลยไม่รู้ว่าจะมีบทหรือเปล่าหรือว่าบทจะสิ้นสุดอยู่แค่นั้นนะครับเออนึกว่าจะมาป่วนอะไรนะก็นี่แหละครับคือเก้าประเด็นที่ผมหยิบจับมาคุยกันในวันนี้นะครับก็ขำๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆมีประเด็นไหนอีกอยากคุยอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาคุยได้นะครับซีซั่นสามเนี่ยผมสัญญาเลยว่าจะมาทำแบบไลฟ์สดคุยกันดีกว่านะเพราะว่าแบบนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบโต้กันนะครับไว้เจอกันใหม่กับซีซั่นสามนะครับวันนี้ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับซีซั่นหน้าครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับที่ donate มาเป็นกำลังใจวันนี้มีคุณปองพลชกันศิลป์สนับสนุนเข้ามายี่สิบแปดบาทครับก็วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายนะครับ